วันนี้ผมก็จะหยิบเครื่องเกม RG35XX มาพูดถึงอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เนี่ยใครที่มีอยู่ก็น่าจะเป็นเฟิร์มแวร์ Garlic OS เวอร์ชัน1.4.9 เนาะ จริงๆเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาบอกเขาจะปล่อยเวอร์ชัน2.0 ออกมานะ แต่ว่านี่ก็นานแล้วแหละยังไม่มาเลย ทีนี้ผมก็เลยมีตัว Custom firmware อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาแนะนำ ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่า Koriki นะครับ โดยเฟิร์มแวร์ Koriki เนี่ยจะมีข้อดีกว่า Garlic OS ตรงที่มันทำให้เครื่องนี้สามารถเล่นเกมของเครื่อง NDS Dreamcast แล้วก็ PSP ได้ด้วย แต่ก็เล่นไม่ได้ทุกเกมหรอกนะ เพราะว่าเครื่องนี้มันไม่ได้แรงมาก เดี๋ยวผมก็จะเริ่มจากวิธีติดตั้ง ซึ่งก็ไม่ยากอะไร มาดูกันว่าต้องทำยังไง ก่อนอื่นสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะเป็นการ์ด micro SD จะใช้อันที่มากับเครื่องก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าซื้ออันใหม่ดีกว่า เวลาอยากจะสลับกลับไปใช้ Garlic OS เนี่ย เราก็แค่เปลี่ยนการ์ด จะได้ไม่ต้องลงใหม่เนาะ วิธีลง Koriki ก็ง่ายๆนะครับก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่เว็บนี้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในช่อง description เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์นี้นะครับ มันจะลงท้ายด้วย .image.gz อย่างเงี้ย ดาวน์โหลดมา แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ โปรแกรมนี้เอาไว้เขียน image ไฟล์ลงในตัวแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ หรือใครถนัดโปรแกรมอื่นก็แล้วแต่เลย พอดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไฟล์นี้มาครับ ก็แตกไฟล์ ก็คลิกขวาแตกไฟล์ อันนี้ผมใช้ 7-Zip แตก แต่เราจะได้ไฟล์ image แบบนี้มาครับ เวลาใช้งานก็เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เลือกไฟล์ image ของที่ เสร็จแล้วก็เลือก drive นะครับ เลือกไปที่การ์ดของเรา เสร็จแล้วก็กดปุ่มแฟลชได้เลยครับ แล้วรอมันทำงานสักครู่ก็เสร็จเลยง่ายๆ จากนั้นเราก็เอาการ์ดมาเสียบกลับเข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วกดเปิดเครื่องดู ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าใช้งานได้ละ อันนี้ที่เรานำมาเสียบกับเครื่องก่อนเนี่ย เพื่อให้มันสร้างโครงสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลงเกมกัน ก็รอมันทำงานสักครู่ อันนี้มันจะขึ้นมาแค่ครั้งแรกนะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ รออย่างเดียวเลย ถ้ามาถึงหน้าจอนี้ก็แปลว่าเสร็จแล้วนะครับ แต่จะเห็นว่ามันยังไม่มีเกมเลย เราก็ถอดการ์ดและนำไปเสียบกับคอมเพื่อติดตั้งเกมได้เลย
A few moments later.
ตอนนี้ผมก็ได้ลงเกมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดลองเล่นกันดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมเริ่มจาก PSP แล้วกันเนาะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่สามารถเล่นได้ทุกเกมนะครับ จะเล่นได้เฉพาะเกมที่กราฟิกไม่สูง อย่าง God of War อะไรเงี้ยเล่นไม่ได้เลย แล้วก็มันจะมีตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้เรากด select แล้วเลือกมาที่ emulator นะครับมองเห็นไหมเอ่ย มันจะมองยากนิดนึงนะ นี่มันใกล้อะโฟกัสยาก ตรง Emulator ครับ มันจะมีที่ลงท้ายด้วย Libretro อันนี้คือเป็น core ของตัว RetroArch ให้กดเลื่อนนะครับ เปลี่ยนเป็น ให้ลงท้ายด้วย SA ก็คือ Standalone อันนี้จะเป็นการเล่นผ่านแอป มันจะลื่นกว่าครับผม ก็เดี๋ยวลองเริ่มจากเกมนี้แล้วกัน อันนี้สังเกตการแสดงผลมันจะมี glitch นะครับ render ไม่สมบูรณ์ แต่ก็เล่นได้แหละ เดี๋ยวลองดูเกมอื่นบ้าง ลอง Metal Slug เนาะ เนี่ยอย่าง Metal Slug อ่ะก็คือ ลื่นเลย ลองดูอีกสักเกมแล้วกันอันนี้ DJ Max เนาะ ก็โอเคนะก็พอเล่นได้ แต่จอมันเล็กอ่ะมันก็เล่นไม่ค่อยถนัดหรอกแต่ก็เป็นว่าเล่นได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูเครื่องอื่นกันบ้าง มาต่อกันที่การเล่นเกมของ Nintendo DS นะครับจริงๆผมลองแล้วแหละมันก็เล่นได้ลื่นอยู่นะแต่ว่า เสียงมันจะ กระตุกอะ แต่คิดว่าถ้ามันอัปเดตในอนาคตมันอาจจะหายนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน 0.9 เองคือยังเป็น beta อยู่เลย อันนี้จอดำไม่ใช่นะครับเราต้องกดสลับหน้าจอด้วยเครื่อง DS มันมี2จอเนาะ ใช้ R2 ในการสลับหน้าจอนะครับ นี่สังเกตว่าเสียงในเกมมัน กระตุกกระตุก แต่คือภาพแบบลื่นเล่นได้นะเดี๋ยวลองเล่นดูนิดนึงแล้วกัน ลองเปลี่ยนเกมดูบ้าง เคอร์บี้เสียงไม่กระตุกนะครับภาพลื่นด้วย มีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะ อ๋อคอนโซลแล้วกัน อันนี้ที่เพิ่มมาเนี่ยก็จะมี Nintendo 64 อันนี้ผมลองดูสักเกมแล้วกัน ก็โอเคนะผมว่าเล่นได้เลยลื่นเลย
No one as loving as I could have created a shape
<laughs> เท่าที่สังเกตก็เล่นได้อยู่นะครับ เนาะก็น่าจะเล่นได้ อาจจะไม่ลื่นแบบ 60 เฟรม แต่ว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเล่นได้แหละ โอเค Nintendo 14 พอแค่นี้ เราไปต่อที่ Dreamcast อันนี้ต้องบอกว่าผมลองแล้ว มันเปิดได้แต่ผมเล่นไม่ได้นะครับ คือมีปัญหาเรื่องเกมแพด
No one as loving as I could have created this universe.
ผมดูใน Reddit เขาบอกว่ามันต้องต่อจอยถึงจะเล่นได้ แต่พอดีผม ต่อจอยไม่สำเร็จ ลองจอย Xbox กับจอย Play 5 แล้ว มันไม่ดีเทคอะ เนี่ย คือผมไม่สามารถกดปุ่ม ฝั่ง D-pad ได้เลย แต่ว่าฝั่งเนี้ยกดได้ อันนี้ใครรู้ที่ต่อจอยบอกผมด้วยนะครับ ผมเห็นเขาใช้จอยแบบ ไอ้ที่เป็นแบบ USB แบบเสียบ แล้วจอยโง่ๆอ่ะ เหมือนจะใช้ได้เลย แต่ผมไม่มีจอยแบบนั้นอ่ะ
No one as loving as I could have created this universe.
ผมกดควงไม่ได้ แต่ภาพมันก็ดูโอเคนะ คือ อาจจะไม่ลื่นมากแต่อยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่ามันก็เล่นได้อะ ครับ กดอะไรไม่ได้เลย ใครรู้วิธีแก้บอกผมด้วย เพราะฉะนั้น Dreamcast ก็เลย เทสอะไรให้ดูได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผม หาวิธีแก้ให้ต่อจอยไม่ได้ สำหรับความเห็นส่วนตัวของผมแล้วนะครับ Koriki ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียว เพราะมันช่วยเพิ่มให้เราสามารถเล่นเกมของ PSP NDS แล้วก็ Nintendo 64 ได้ด้วย ส่วนของ Dreamcast เนี่ยเปิดได้ แต่ว่าการเล่นจะค่อนข้างยุ่งยาก มันต้องใช้จอยด้วย แล้วก็มันก็ไม่ค่อยลื่นนะครับ แต่ถ้าเป็น PSP เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเล่นได้ แม้หน้าจอมันจะเล็กไปหน่อยเพราะว่า PSP มันเป็นจอแบบ 16:9 เนาะ สัดส่วนภาพมันเลยจะถูกบีบนิดนึง แต่ก็พอแก้ขัดได้ครับ แต่ที่ผมว่ามันน่าสนใจจริงๆก็คือการที่มันสามารถเล่น Nintendo DS ได้ แต่ก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้มันไม่ใช่จอทัชเนาะ
No one as loving as I could have created this art.
มันต้องกดอย่างเดียวแล้วเครื่องเกม DS เนี่ย บางเกมมันต้องใช้การสัมผัสด้วยใช่ไหม ตรงนี้ก็เลยจะเป็นข้อจำกัดนิดนึง แต่ผมว่าใครเบื่อ Garlic OS แล้วอยากลอง OS ใหม่ๆ อยากเล่น PSP อยากเล่น DS อยากเล่น Nintendo 64 Koriki ก็น่าสนใจครับ ถ้าไม่ชอบก็แค่เปลี่ยนการ์ดกลับไปเหมือนเดิมหรือ format การ์ดใหม่ก็ได้ครับ โอเคไปละ สวัสดีครับ